ไข่แดงเท่านั้นนะฮะในขณะเดียวกันอันนี้นะครับไข่น้ำตาลไอซิ่งครับ ใช้ตะกร้อตีให้เข้ากันครับ เขย่าพิมพ์ออกมานะครับ เราเอาไข่ขึ้นมาตีบนน้ำร้อนครับ ตีจนส่วนประกอบนะครับมีลักษณะอุ่นๆนะฮะเจลาติน2แผ่นนะครับนุ่มดีแล้วนะฮะเอาขึ้นมานะครับบีบน้ำออกครับใส่ลงไปครับนี่นะครับโดนความร้อนแค่นิดเดียวก็ละลายแล้วครับผมนูเทลล่านะครับ1ช้อนโต๊ะครับคนให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้เจลาตินละลายแล้วนูเทลล่าละลายแล้วไข่ละลายแล้วนะครับเอาออกจากความร้อนครับ ใส่ช็อกโกแลตลงไป ผสมให้ทุกอย่างเท่ากันดีครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะทำทั้งหมด4ชิ้นนะครับผมจะตักส่วนประกอบลงไปชิ้นละประมาณ1ช้อนโต๊ะฮะ ถ้าเผื่อคนที่มีเวลานะครับเราไปพักในตู้เย็นครับให้เจลาตินเขาเซ็ตตัวนิดหนึ่งนะครับเราใจร้อนเราใช้น้ำแข็งช่วยครับ ด้วยความที่มีเจลาตินนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสเตนเลสเขาก็สื่อความเย็นได้ดีเหลือเกินนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งความหวานที่พลนำมาฝากคู่รักทุกคู่นะครับกับเค้กเจนัวหน้าช็อกโกแลตครับ
ไม่ว่าจะเป็นจานไหน เมนูอะไรก็อร่อยถูกใจกับซอสถั่วดำตราสองพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวอร่อย ใครๆก็ชอบ แต่ถ้าใส่ใจคุณภาพอีกหน่อย ใครๆก็ยิ่งชอบ
หม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย เนียบทุกจุดทนทาน ไร้สารตะกั่ว
สั่งเลย ไร้สารตะกั่วนะเธอ
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
สนับสนุนรายการโดย น้ำมันรำข้าวขิงโอริจินอล 5,000 ppm หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิก ผลิตภัณฑ์ตราชาวเกาะ
เมนูสุดท้ายเมนูแห่งความรักของเราในวันนี้นะครับเป็นความรักแบบหวานซ่อนเปรี้ยวครับเมนูนี้มีชื่อว่า Raspberry Curd Tart ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากการทำแป้งทาร์ตกันก่อนนะครับ ก็จะมี แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ มีผงโกโก้ ซึ่งเราผสมรวมกันได้เลยนะครับ เราจะทำให้เป็นรส ช็อกโกแลตก็เลยต้องมีผงโกโก้นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปร่อนก่อนนะครับ น้ำตาลไอซิ่งครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่ almond powder ลงไปครับ แล้วก็ร่อนลงไปครับ ในการทำแป้งทาร์ตครับเราก็จะมีส่วนของแห้ง มีส่วนที่เป็นสารให้ความหวานนั่นก็คือ vanilla icing นะครับแล้วเราก็จะมีส่วนของไขมันครับ โดยทั่วไปคนก็จะนิยมใช้เนยนะครับหรือ shortening นั่นเอง วันนี้ผมเลือกใช้เป็น shortening น้ำมันรำข้าวนะครับ เราจะใช้ทั้งหมด 90 กรัมครับตักเป็นก้อนเล็กๆครับให้กระจายตัวกัน ถ้าเผื่อเราทำเยอะๆเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องบดสับแล้วก็ใช้ใบมีดตัวที่เป็นพลาสติกนะครับถ้าเผื่อเราทำไม่เยอะเนี่ยนะฮะเราใช้มือก็ได้การใช้มือเนี่ยก็คือว่าเราจะสับตัวแป้งกับตัว shortening นะครับให้เป็นเกล็ดเล็กๆนะครับเราสามารถใช้อย่างเงี้ยครับ scraper เล็กๆนะครับค่อยๆสับไปสับลงไปครับให้ตัวแป้งกับตัว shortening เนี่ยครับรวมตัวกันแล้วกลายเป็นเม็ดเล็กๆล้วนๆนะครับที่เหลือใช้มือได้นะครับเราลองดูนะฮะ เขาจะออกมาเป็นล้วนๆลักษณะนี้ ส่วนประกอบต่อไปนะครับก็คือส่วนประกอบของของเหลวในสูตรนี้ก็คือไข่นั่นเองนะครับเราจะใช้เพียงแค่30 กรัมก็ประมาณครึ่งฟองใส่ไป30 กรัมกะเอาได้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยครับเราก็ผสมกันนะครับ ถ้าแห้งไปนะครับ เราก็ ใส่ของเหลวหรือใส่ไข่ลงไปเพิ่มได้นะครับใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราจะมาแบ่งตัวแป้งเนี่ยนะครับตัวโดเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆให้พอดีเอาละตอนนี้เป็นก้อนแล้วนะฮะ366นะครับแปลว่าเราก็จะได้ทั้งหมด6ชิ้นนะฮะ เวลาที่เราได้แป้งมาแต่ละชิ้น60 กรัมนะครับสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราก็โรยให้เป็นก้อนกลมๆครับ เอามือแตะๆแป้งเล็กน้อยจะได้ทำงานได้ง่ายนะครับนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะเอาเข้าไปอบใช้ส้อมนะครับจิ้มตรงฐานนะฮะให้เป็นรูครับนอกจากการจิ้มเพื่อให้ไอน้ำระบายออกได้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องใส่อะไรเนี่ยลงไปถ่วงน้ำหนักนิดหนึ่งเพื่อกดตัวแป้งทาร์ตไว้ไม่ให้บวม นำเข้าอบครับการอบเราจะอบทั้งหมด2ครั้งนะครับสำหรับ blind bake ที่160 องศาครั้งแรกเนี่ยเราจะเข้าไปเป็นเวลา15 นาทีก่อนครับ15 นาทีแล้วนะครับเรานำออกมาครับเปิดไฟเตาอบไปก่อนนะครับยังไม่ต้องปิดฮะในขั้นตอนนี้ก็คือเราจะเอาเมล็ดน้ำหนักออกนะครับ เอาเมล็ดน้ำหนักออกแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือไข่ที่เราเหลือครับ ทาด้านในครับการทาไข่นะฮะก็จะเป็นเหมือนตัวเคลือบแป้งเวลาที่เราใส่ตัวไส้ลงไปมันจะไม่แฉะครับแล้วก็นำกลับเข้าอบเป็นเวลา5นาทีครับผม ทาร์ตของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาทำ raspberry curd กันเลยดีกว่าครับ raspberry tart สูตรนี้นะฮะต้องบอกว่าแสนจะง่ายดายเราใช้ผิวมะนาวด้วยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปครับตอนนี้แป้งทาร์ตของเราได้ละเดี๋ยวขอแอบออกมาก่อน พักให้เขาเย็นตัวลงแล้วก็จะมีไข่เนี่ยเราใช้ทั้งหมด6ฟองแต่3ฟองเนี่ยเราจะใช้แต่เฉพาะไข่แดงนะครับอันนี้เป็นกลิ่น raspberry extract เวลาที่เขาเขียนคำว่า extract เนี่ยหมายถึงว่าสกัดจากราสเบอร์รี่แท้ๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราใช้ไม่ต้องเยอะครับ1ช้อนชาครึ่งก่อนที่จะทำอะไรนะฮะเราตีให้เข้ากันก่อนครับให้ไข่แดงแตก พอตีให้ทุกอย่างแตกแล้วนะครับเราใส่ราสเบอร์รี่ลงไปครับแล้วก็นำมาตั้งไฟครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ความร้อนก็จะทำให้ตัวราสเบอร์รี่เขาแตกตัวลงนะครับ พอส่วนประกอบเริ่มจะเดือดนะครับเราลดไฟลงนิดนึงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมไม่ใช้ตะกร้อละใช้ช้อนไม้คน ส่วนประกอบเขาจะข้นขึ้นนะครับข้นขึ้นจากการที่มีไข่นะฮะ โอเคใช้ได้แล้วครับหลังจากนั้นเราจะกรองให้เนียนครับ ปกติแล้วในตัว curd นะครับไม่ว่าจะเป็น curd มะนาวหรืออะไรก็ตามเขาก็จะนิยมใส่เนยนะครับวันนี้เช่นเดียวกับตัวแป้งทาร์ตนะครับผมจะใส่เป็น shortening น้ำมันรำข้าวนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าตัว shortening น้ำมันรำข้าวเนี่ยครับเวลาที่เราใช้ปรุงของหวานเนี่ยครับเขาจะช่วยชูรสแล้วก็ช่วยชูกลิ่นนอกจากนั้นต้องบอกว่าเขายัง ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็ปราศจากไขมันทรานส์ที่อันตรายต่อร่างกายด้วยนะครับเราใช้ทั้งหมด120 กรัมครับ ในระหว่างที่ curd ของเรายังร้อนๆอยู่นะครับเราคนไปเรื่อยๆตัว shortening ก็จะละลายนะครับผมคนไปเรื่อยๆนะครับให้อุณหภูมิของ curd เนี่ยกลับมาอยู่ที่ใกล้เคียงอุณหภูมิห้องที่สุดครับ ที่เหลือนะครับก็นำไปแช่เย็นก่อนที่เราจะรับประทานนะครับประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จตัวดีแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วครับเมนู Sweet Valentine ของเรานะครับและนี่ก็คือ Raspberry Curd Tart ครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.ponfoodmafia.com ครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็มีความรักที่อบอุ่นในวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงนะครับและนี่ก็เป็นเมนู Sweet Valentine ทั้งหมดที่พลนำมาฝากครับวันนี้เวลาหมดแล้วเรากลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ